เอาหวัดดีพี่น้องหวัดดีฮักแพงคือเก่าครับคือเก่า กี่เหรียญกับป๋ากำลังเด้อนางเด้อ <laughs>
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มันจะไหลวะกี่เหรียญ
เมื่อไหร่
เออวางห่างก็ได้
เรื่องเดือดได้เรื่องเดือด
ไม่เกิน5 วันครับแสงออก
แต่ละมือแต่ละเว้น
เดี๋ยว
มัน
ปาดโต้ไม่ตัวแจกกองไม่ไหว
ไม่
หาแนวมองว่างของได้บ่ของสุดได้บ่
ไม่แกะกล่องไม่แกะกล่อง
ของสุดได้บ่เอานี่ว่างอันนี้
ส่วนใหญ่ฝนก็สิอยู่ล่วงหั่นละป้าเราเอาป้าไว้เราป้าน่ะน้ำบ่ฮอด
เออว่างหันว่างไปทั้งหลังนั่น เอาที่รถของ
ครับขนของลงจาก รถ OB MK Studio วางเลยวางที่ไหนก็ได้วางให้ ว่าจะบ่ให้มันทางหน้ากองเฮาล่มมาเกิดล่มมา พี่น้องถือว่าได้เบิ่งคลิปนำกันเบิ่งทีมงานเฮ็ดงานไปนำ นี่หยังเนี่ยครับนี่ก็สิประกอบดอกประกอบตู้ครับประกอบดอกครับขนดอกออกมาสเปรย์ให้พระอาจารย์สายันเฮาครับพระอาจารย์สร้างไพ่นี่แหละ ป๋าสวัสดีป๋า
โอ้สวัสดีครับ
บอกพี่น้องเนี่ยเชิญชวนพี่น้องเนี่ย
พี่น้องเอ้ยใกล้แล้วครับอีกประมาณบ่เกินอาทิตย์หนึ่ง ออกแสง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งออกแสง
ไฟบีมตัวไหนครับ
บีม60ตัวครับ
60ตัวซิตี้
ซิตี้ก็อยู่ประมาณจัก20นี่แหละครับ20ตัว
LED ขึ้นอีกเป็นร้อยเนาะ
LED เยอะแต่ว่าอาจจะเน้นทางระบบ บีมครับบีม60ตัว
ก็นี่ ตั้งไปทั้งนี้
ครับใกล้สิได้ออกแสงอาทิตย์นึงพี่น้องอาทิตย์นึงสิได้ออกแสงให้เบิ่งพี่น้องปาโกกับกิเลน บ่แม่นแมวเป่าเด้ครับสิออกแสงเนี่ย
ประตูไง
ครับ ห้องสตูดิโอ ห้องสตู
ขาดแล้วมันก็บ่บอกเนาะ
มงคลสตูดิโอครับพี่น้อง
ขาดแล้วเด้
หน้ากองบอกครับป๋าว่าเป็นหยัง แตกหนาเฮามีนี่เด้ <laughs> รอชมพี่น้องรอติดตาม ครับทีมงาน ห้องสตูดิโออยู่บ้านแพงก็เหมือนเดิมครับพี่น้องอยู่น้องนมโจน้องไส้หลาก็ยังเหมือนเดิมครับทีมงานก็ได้ไปสร้างสรรค์คือเก่าแต่ว่าอยู่พี่ก็หน่วยเรื่องว่า มาเฮ็ดห้องสตูดิโอกับเฮ็ดโรงงานเฮ็ดตู้ลำโพงผลิตตู้ลำโพงพี่น้องก็เลยสิเฮ็ดห้องสตูดิโอ fix ไว้ ในจุดของ ป๋าได้ขนของลงมาอยู่ตอนนี้กับพี่เหลนครับ ก็ให้พี่น้องติดตามประมาณสักอาทิตย์กว่าๆครับพี่น้องถ้าบ่มีการเคลื่อนไหวอย่างอื่นก็ประมาณสัก อาทิตย์กว่าๆพี่น้องสิได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งว่าบีม60ตัวนี่มันสิเป็นไส้แสงแบบใด สิจับมองจังใด ครับสิจับอยู่จุดใดครับจังสิสวยงาม สำหรับซีนไฟ ครับก็โดยลูกแซมคือเก่าครับน้องโคกครับฝากพี่น้องติดตามคือเก่า ครับระบบซีนไฟบ่ว่าสิเป็นทุกอย่างครับ จะได้ออกแสงประมาณจักอาทิตย์กว่าๆพี่น้องสิให้พี่น้องได้เบิ่งพอได้คิดฮอดกัน ว่าทีมงานจะเฮ็ดกันไปจังใดซีนไฟจะไปจังใดระบบเสียงจะไปจังใดครับ ครับก็ยังสู้คือเก่าพี่น้องยังสู้คือเก่าสู้คือพี่น้องสู้ครับพี่น้องทั่วโลกก็สู้ เพราะโควิดครับทีมงาน MK ก็สู้เพราะโควิด ครับ
นี่กาเปิดเข้ากับเปิดได้
ก็คือรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งก็คือขนของออกมาครับรถจะไปเอาบีมมาครับรถจะขึ้นไปเอาบีม รวมๆเบ็ดเสร็จแล้ว60ตัวครับ6ไม่ต่ำกว่า60ตัว บีมครับพี่น้อง พี่น้องสิได้เบิ่งซีนไฟว่าติดจังใดความสวยงามอยู่จุดใด ประมาณอยู่จุดใดของสร้างไฟจังสิติดได้ กะอุบไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งแสงว่า เมื่อติดตั้งสร้างไฟก็สิรีวิวให้ได้เบิ่งอีกครั้งนึงครับได้เบิ่งอีกครั้งนึง กะคงสิบ่นานพี่น้อง ถึงสิเป็นโควิดเล่นได้บ่ได้ก็ทีมงานก็สิโชว์ระบบแสงครับพี่น้องระบบแสง ขั้นต้นคือระบบแสงครับเสียงก็แค่มือเดียวก็คือสิลงตัวครับแสงโอ้ยเสียงครับ ถ้าแสงอาจจะหลายมือครับ เพื่อสิมาติดระบบครับมาลั่นครับระบบไฟก็คือใส่เกณฑ์คือเก่าครับใส่เกณฑ์บ่ได้ใส่ไฟบ้าน ใส่ระบบเครื่องเกณฑ์คือเก่าทีมงาน เอาเมื่อยบ่ป๋าเมื่อยบ่
พอครับ
บ่ครับ
กำลังใจดี
โอ้สุดยอดอ้าว
สองคนก็ยังสูงเขาครับ
สม สมุนไพรเท่าล้างแดงกินไปแล้ว
ครับ
กึบกึบกึบ
เกือบเกือบ
แข็งนิด
ใส่ไปแล้วครับใส่ไปแล้ว
ได้ไปแล้วคนละ3
ตีนึงก็
ขวดหรอครับ
ตึง ซ้ำ ทหารบนบ่ได้ปลาเดี๋ยวนี้ตีนึงก็ได้ พ่อว่าอยู่เว้ย
เพราะว่า
ว่าเป็นขี้เหรียญนะพ่อ นี่แหละพี่น้องก็คือ เก็บ ลงมาจากรถครับเพื่อสิไปเอาระบบ ไฟจากไนซันมาให้พี่น้องครับบริษัทไนซันพี่น้อง มาให้พี่น้องได้เบิ่งซีนไฟ ครับช่วงระยะนี้บ่ได้ออกไปเล่นงานกลางแจ้งเนาะป๋าเนาะเอาดอแต่ว่าทีมงานก็สิสร้างสรรค์ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตาม รอเบิ่งพี่น้องรอเบิ่ง อีกบ่นานเกินรอพี่น้อง ได้เบิ่งแน่นอนครับแสง
แล้วปากเป็ดเพิ่นนี่เลย
เพื่อทีมงานจะได้ไปสร้างที่กลุ่มปิดแม่นบ่ป๋า
กลุ่มปิดครับ
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดกลุ่มปิด
กลุ่มปิด ครับ
ช่อง MK
ช่อง MK นะพี่น้องเด้อ
Studio
ครับเบี้ยงต้นก่อนพี่น้องเบี้ยงต้น ติดไฟขึ้นเรียบร้อยทีมงานก็จังสิ ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งรีวิวอีกครั้งหนึ่ง ก็คือเฮ็ดสองหม่องพี่น้องหาพี่น้อง ของใจก็คืออยู่บ้านแพงก็เหมือนเดิมครับ ครับสร้างสรรค์ด้วยนมโจทางบ้านแพงคือเก่าครับซ้ำทีมงานก็ไปพุ่นแต่ว่าเฮ็ดไปสองหม่องเพื่อมันสัญจรไปยากมายากพี่น้อง เกิดค่าทางรัฐเพิ่นบ่ให้ไป ข้ามจังหวัด เฮาก็เฮ็ดอยู่ที่ บ้านตัวเอง
ครับตัวนี้เป็นตัวนัก
ครับเนาะป๋าเนาะ
ครับ
เพื่อมันข้ามไปยากมายากสาเหตุพี่น้องก็เลยต้องมาเฮ็ดตัวนี้ไว้รองรับขั้นตอนที่2ของสตูดิโอของ MK พี่น้อง ก็เฮ็ดแบบสไตล์ outdoor ครับสูง ระบบติดไฟสร้างไฟก็สิเว้าเบื้องต้นไปก่อนว่าอย่างน้อยติดไม่ต่ำกว่า7 เมตร 7 เมตรเนาะป๋าเนาะ7 เมตร
ไปภาพพี่น้องเพิ่นไปเบิ่งนั่นน่ะเขาเริ่มต้นแล้ว
โอ้เสาทางสิติดไฟบ่ป๋า
ครับ
โอ้เบิ่งเบื้องต้นไปจังน้อยเนาะป๋าเนาะตอนนี้คือ
เริ่มต้นกันครับเพราะว่าขึ้นแล้วขั้นหนึ่งแล้วมันผ่าน
โอ้ขึ้นไปขั้นนึงโอเคโอเคเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง ก็อยู่ประมาณที่อยู่ประมาณนี้นะครับตอนนี้คือยังบ่เก็บรายละเอียดครับสร้างก็มื้อนี้เพิ่นหยุดวันเสาร์
ติด
ครับ
จันทร์วันอังคารนี่
นี่ครับจับขึ้นอยู่ประมาณทั้งหลังครับประมาณนี้สิแหละครับ4ห้อง
ครบเลย
ตอนนี้ขึ้นไปได้หนึ่งตัวแล้วครับสร้างหยุดมื้อนี้ครับสร้างหยุดนี่ครับพี่น้อง ครับบีมจะหอยอยู่นี่60ตัวสิอยู่จุดประมาณใดเดี๋ยวให้ลูกแซมครับมา standby ให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครั้ง นี่ครับโค้งทัดโค้งหยังก็อยู่ประมาณอยู่จุดนี้ครับแต่ละจุด มื้อนี้สร้างหยุด
นั่งร้านขึ้นไฟก็ทาไว้แล้ว
ครับไฟ นั่งร้านก็ขึ้นไว้ให้แล้วครับเนี่ยขึ้นไว้ทาเรียบร้อยแล้วเหลือทีมงานเขามาติดรอเบิ่ง อากาศฟ้าฝนเนาะป๋าเนาะ
ครับ
ฟ้าฝนแล้วก็ฟ้าฝนก็สิติดคือเก่า
ติดคือเก่าออกแสงคือเก่า
ติดคือเก่าครับออกแสงคือเก่า ก็คือรอแต่ว่าช่างเพิ่นหยุดมื้อนี้ครับหยุดนี่ครับประมาณนี้เด้อพี่น้องประมาณนี้ ครับประมาณนี้เสาสูงประมาณ7 เมตร ต่อต้น7 เมตรต่อต้นครับพี่น้อง แล้ว ทัดก็ว่างอยู่ประมาณ6 เมตรตอนนี้ เบิ่งก็สูงเติบอยู่ครับสูงเติบ พี่น้องสิได้เบิ่งซีนไฟว่าระบบยิงไปใส่หน้าเวที ครับ นี่แหละครับเสาก็สิประมาณเรียงๆไปตอนนี้ ก็ขึ้นไปเลยทัดนึงแล้วครับ อีกต้นนึงก็สุดท้ายก็อยู่พุ่นละครับหลังรถตู้พอดีครับ นี่คือเพียงต้นเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามฝากติดตาม ครับกลุ่มปิดของทีมงานจะไลฟ์สด ครับเพื่อทางการให้เล่นได้ให้ขยับได้พี่น้อง ตอนนี้ก็คือบ่อาจจะบ่มีเสียงแต่ว่าสิได้ลองไฟเนาะป๋าเนาะ
ครับ
ลองซีนไฟให้พี่น้องได้เบิ่ง
บ่เกินวันศุกร์ผมสิได้ลงวัดทุกระบบ
ครับ บีม60ตัวครับพี่น้องอย่างต่ำ
10 ปี 20
60 ตัว ก็ขอขอบคุณบริษัทไนซันที่สนับสนุนเรื่องไฟ
ครับ
ครับระบบไฟ ครับพี่น้องที่สนับสนุนจาก MK มาให้ MK Studio ได้ใส่พี่น้องก็ใส่ไนซันมา พอประมาณครึ่งเทอมแล้วเนาะป๋าเนาะ
แม่น
ครึ่งเทอมก็คือตา กฐินมา
มันสิ8
ครับ
ปีแล้วบ่
ครับก็ยังไม่ได้ซ่อมสักตัวแม่นบ่ป๋ายังไม่ได้ซ่อมจักตัวครับบีม
ผ่านมาประมาณ70หรือ80งานเนี่ยครับ
ครับผม ครับก็ขอขอบคุณครับ บริษัทไนซันครับที่ฮัก เคารพที่ให้ความเมตตาของ MK Studio สิได้เบิ่งซีนไฟหลายๆระบบต่างๆพี่น้องสร้างไฟก็ขอขอบพระคุณหลายๆขอบคุณเฮียนคร เหมือนพี่ชายเหมือนพ่ออีกหนึ่งคนครับที่ดูแลมาตลอดแต่ล็อก800,000มาครับ
ปุ้งเต่าเนี่ยวะ
เฮียก็ยังดูแลเฮายังคือเก่า บางทียังใส่บ่ทันได้เบิดก็ยังดูแลยังคือเก่าบ่ป๋า <laughs> เปียวน้ำป๋าจะได้ก็ป๋าตอนนั้นล้านได้ล้านกว่าเนาะ
แม่นครับ เบิ่งดูแลที่เขาเฮียนครก็ได้
<laughs> ยังดูแลคือเก่าเฮียนครครับล้านกว่าก็ยัง ใส่เฮียยังบ่หมดอยู่ปานเนี่ย
แต่สมัย สนุกชิงมาก
ครับแต่สนุกสิงมาก
ไปเปิ ดจู้ไอ้ บ้านพื้นบ้านปฐม
เฮียก็ยังให้ความเมตตาของ MK สร้างไพ่หนองโคกคือเก่า นี่แหละครับพี่น้องในความฮักความแพงครับบางที่อาจจะซ่าแน่ไวแน่ครับก็ ขอบคุณบริษัท วอเทคของเฮียอ้วนของพี่ต่อยของเสี่ยบอยเฮา ครับ ที่อุ้มชูของสร้างไพ่มาตลอดคือกันครับขอบคุณเฮียทรงประทาย ครับสัมพออีกคนหนึ่งครับขอบคุณบริษัท TTE ของเสี่ยจักรครับขอบคุณของบริษัทเฮียเหงียวบริษัทกิฟขอบคุณบริษัท PIK ของเฮียจอนขอบคุณน้องชายคนเล็กโอมาเตอร์ดีไซน์โอ้มาแล้ว
มาแลกกันพอดีวะ
ครั บ มาลูกชายกับมาแล้วลูกลบมาแล้ว เอาสร้างไพ่ก็ขอขอบคุณทุกๆบริษัททุกๆร้านค้าทุกๆที่
ไปถึงมาแล้วไป
ให้ความสนับสนุนจาก MK มาตลอดครับขอบคุณเฮียนครบริษัทไลติ้งของ ไนซันบริษัทไนซันพี่น้องอ่ะ ขอบคุณที่ร่วมงานกันมาได้หลายที่ เพราะว่า FC ช่างไพ FC น้องโคก FC น้องเฟิร์สครับ ช่างไพก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฮักแพง อย่าเจ็บอย่าไข้คือเก่าพี่น้อง สุขภาพแข็งแรง อย่าเป็นโรคเป็นภัยครับ เอาไว้ส่ำนี้เนาะป๋าเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องได้ฝากว่าตอนเฮาลงไฟ
แม่นครับ
60 ตัวนี่มันสิเป็นแสงอยู่จุดใด
แม่นครับ
ฝากพี่น้องติดตาม เอา ฮักแพงสู่ทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ